GMP อ่ะมีความสำคัญกับการสร้างแบรนด์เครื่องสำอางยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะสำหรับ GMP นะคะ มีความสำคัญกับสร้างแบรนด์เครื่องสำอางยังไงบ้าง ก็ GMP อย่างที่บอกคือ Good Manufacturing Practice นะคะ GMP จะช่วยในเรื่องของควบคุมคุณภาพของสินค้านะคะ ให้ถูกต้องตามหลักของ GMP นะคะทำให้สินค้าสะอาดปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค แล้วก็ถ้าลูกค้าได้สินค้าที่สะอาดและปลอดภัยก็จะทำให้ลูกค้ามั่นใจเรื่องของคุณภาพของสินค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่สำคัญคือถ้าโรงงานไหนได้ GMP อะค่ะ ก็สามารถที่ทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในการซื้อสินค้าได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าโรงงานที่ได้ GMP ก็มีไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ประกอบการท่านไหนอยากจะซื้อเครื่องสำอางที่มีคุณภาพแนะนำให้ซื้อจากโรงงานที่ได้ระบบมาตรฐาน GMP นะคะ เพื่อที่จะทำให้สุขภาพอนามัยของผู้ประกอบการเองเนี่ยได้รับสินค้าที่สะอาดและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนะคะ ก็สำหรับวันนี้ดรกบอยากจะอัปเดตว่าระบบ GMP มีความสำคัญกับโรงงานอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเป็นอย่างมากนะคะ